สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาลองเล่น mod ซอมบี้กันนะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเล่น mod ซอมบี้ขอใช้ครอบครัวใหม่นะนิดนึงครอบครัวหลักกลัวแบบ <laughs> จะมีปัญหานะคะเพราะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยเล่น mod นี้แล้วกลัวแบบซอมบี้มาแล้วแบบเราทำตัวละครตายอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวขอหาตัวใหม่แบบนึงเห็นมันเป็น mod ที่แบบน่าเล่นน่าสนใจดี ก็พยายามตอนนี้ก็พยายามหาวิธีแบบว่าวิธีหลายอย่างอยู่เนาะ mod นี้ต้องโหลดเพิ่มนะคะ ไม่ได้อยู่ในภาคหลักนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าโหลดลิงก์ไหนเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ใต้ description แล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ ขอแบบสร้างตัวละครเพื่อให้ครอบครัวย้ายมาก่อนนะ แล้วก็เราก็จะใช้ตัวละครในแบบว่าแกลเลอรี่ นิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแบบโหลดไปเยอะมากๆใครดีว่า ใครจะมาเป็นซอมบี้ให้ฉัน น้องคนไหนนะ คือกลัวลงแบบกดมาแล้วตัวละครโป๊มากเลยเนี่ย เพราะว่า ลง mod แบบ Wicked Whim ไว้นะคะ เราไม่ได้ใส่แบบเวอร์ชัน Steam ที่มันจะมีแบบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วตัวโป๊เราอาจจะตัดออกนะ เพราะขี้เกียจไปทำเบอร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันน่าจะลงไม่ได้เดี๋ยวคลิปโดนแบนนะคะ เอาคนนี้เลยชินฮาริน โอเคค่ะน้องไม่โป๊จะไม่ปรับแต่งอะไรเลย ไม่รู้ว่ามันมี tweak ที่ใส่อะไรใหม่ไหมสำหรับซอมบี้ ขอปรับให้มันเข้าๆกันแล้วกันเนาะ เอาเป็นแบบเป็นคนกระฉับกระเฉงแบบเดี๋ยวเราต้องถือไรเฟิลไล่ยิงชาวบ้านชาวช่องนะ ก็ให้เป็นคนกระฉับกระเฉงแล้วกัน อะไรดีวะ หาก่อนนะทุกคน มันจะมีแบบ รักสันโดษเดี๋ยวจะได้ติดเชื้อยากๆ ชื่อก็ไม่เปลี่ยนนะ เอาชื่อนี้แหละขี้เกียจคิด เอาน้องมาลองเล่นดูนะคะ ไปอยู่บ้านไหนดี เมืองไหนมันควรจะมีซอมบี้วะทุกคน นี่ไหม อันนี้มันแวมไพร์นี่หว่าแมวแมว เดี๋ยวไปอยู่อพาร์ตเมนต์ดีกว่า อพาร์ตเมนต์มันน่าจะแบบเป็นอะไรที่ต้องเจอคนเยอะนะคะ นี่พอเราโหลดตัวละครมาเห็นไหมมันก็เป็นตัวที่มีเงินเยอะเนี่ย อยู่แบบหรูหราไฮโซหรูหราหมาเห่าได้เลยอยู่ที่ไหนดี ตำนานนะคะโอเคเลยวะ เดี๋ยวนะคะขอหาบ้านให้อยู่แป๊บนึง คือส่วนใหญ่บ้านเนี่ยมันก็จะมีคนอยู่เกือบทั้งหมดเพราะว่า เราแบบลงแบบเปิดตั้งค่าให้มันมีคนอยู่เอาวันนี้แล้วกันนะคะ อยากใจอาจจะอยากใจแบบอยากเปลี่ยนเครื่องเรือนนิดหน่อยเพราะว่าเห็นแล้วมันขัดตาเดี๋ยวเราไปแต่งนิดหน่อยก่อน โอเคค่ะจะแต่งบ้านอะไรเสร็จแล้วนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกซอมบี้มาแต่ว่าก่อนที่จะเรียกซอมบี้ขอ ซื้ออุปกรณ์ก่อนนะคะนี่ซอมบี้ อันนี้ก็ไม่รู้เลยว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็นสูตรโกงแบบว่าเพิ่มนิสัยเหมือน survival ผู้รอดชีวิตให้ด้วยแล้วก็อะไรเนี่ย assign survival partner เหรอเพิ่มเพื่อน อ๋อ อันนี้คือเพิ่ม survival เหรอ ให้คนนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คือคลิกมั่วน่าจะเป็นคำสั่งเพิ่ม survival อะไรสักอย่าง partner นี่คืออะไร เนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือให้น่าจะให้อาวุธกับ NPC แหละ แล้วก็ assign survival ก็ให้อาวุธคนนี้ แล้วคนนี้ก็ควรที่จะเป็นแบบผู้รอดชีวิต มันน่าจะแบบทำให้เป็นแบบแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ โอเค เราต้องซื้อแบบ item ของผู้รอดชีวิตนะคะ อันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีแบบว่าทำแบบ เหมือนเปิดฟังเรดิโอให้แบบสถานการณ์มันขึ้นนะ แล้วก็ขอซื้อไรเฟิลมาอันนึงกระสุนด้วย ใช้ยังไงนี่คือเรายังไม่รู้เลยนะ first aid spray ควรใช้ไหมวะอ่ะควรใช้ ฉันเอาหมดอะ head gun กระสุน head gun เอา อันนี้อะไรเนี่ย high quality zombie อ๋อ จะทำให้กลิ่นเราเหมือนซอมบี้นะไม่ใช้แล้วกันนะ เราจะทำให้ซอมบี้รู้ว่าเราเป็นคน ก็คืออยากจะรู้แหละ จะมาลองเล่นว่าจะรอดชีวิตหรือว่าไม่รอด อันนี้อะไรอะ shotgun shell ก็กระสุน shotgun เอา shotgun มาแล้วไหนวะ กระสุน handgun handgun กระสุน handgun เอามาแล้ว แล้วปืน handgun อยู่ไหน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็โคโลนซอมบี้อะไรเนี่ย ทำให้ซอมบี้งง อันนี้มันไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงแบบ อ๋อ ใช้เพื่อป้องกันซอมบี้เหรอ นี่ไง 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 handgun 2,500โอ้ ฉันตังค์จะหมดแล้ว zombie cure serum อันนี้ก็คือใช้แบบรักษาซอมบี้ use turn sim อันนี้ทำให้ซิมเป็นซอมบี้ไม่ต้องซื้อแล้วกันนะคะ โอเค มา เขาบอกว่าให้ซื้อตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากดที่คำสั่งเพื่อสร้างอีเวนต์ให้เป็นซอมบี้ไงวะ หรือว่าเราต้องกดฟังวิทยุไงอ่ะฟังวิทยุ เดี๋ยวลิฟบังอ่ะเดินไปฟังที่ไหนอ่ะเดินไปคุยกับคนอื่นก่อนเอาไปไหนล่ะอ่ะน้อง ก็คือสรุปว่าเดินไปข้างล่างแล้วนะคะอยู่ไหนวะอ่ะอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะมาคุยกับคนนี้อ่ะคนนี้เป็นอะไรเป็นซอมบี้หรือเปล่าวะอ่ะโอ้นั่นไงมาแล้วได้ยินเสียงอุ้ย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 ตายแล้วตัวใหญ่มากเอาไงดีตายแล้วตายแล้วฉันจะโดนกัดไหมนะอุ้ยตื่นเต้นเอาซอมบี้มาทำไงดีดูดูสิระทึกมากเราจะต้องทำยังไงฉันยิงมันจะยิงมันอุ้ยเนเมซิสด้วยนะทุกคนซอมบี้โหดว่ะมาเอาแล้วพื้นที่มันแบบยิงมันลูกกูจะโดนกัดก่อนไหมวะเอาดีๆเอาเอาตายเปล่าเดี๋ยวลูกยิงมันอีกลูกอ่ะ handgun handgun ลูกเนเมซิสมันทำไมเออเอ้าหมานี่มันมาแล้วมานี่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 ว้ายหนีเนเมซิสไม่ได้ตายเลยตายง่ายมากเลยอะทุกคนดูดิเอามานี่เรากลายเป็นซอมบี้แล้วอะจากนั้นเราอาจจะแบบเลือกพื้นที่ที่มันไอ้นี่ไปนิดนึงนะคะกลายแล้วเรากลายเป็นเพื่อนกันเฉยเลยอะเอาไงดีล่ะอย่างนี้ใครจะมาฆ่าเนเมซิสอะเนเมซิสไปแล้วมานี่มานี่มานี่มามานี่มาเขาบอกว่าอะไรเราจะต้องตายจากการติดเชื้อซอมบี้อันนี้คือแบบเล่นไม่เป็นเลยนะคะถ้าเราซื้อยารักษาได้ปะเราเป็นซอมบี้ที่ซื้อยารักษาตัวเองได้ปะอยากรู้ซอมบี้นี่ซื้อยารักษากินได้ไหมแบบว่ารักษาตัวเองเนี่ย เอาไปไหนแล้วล่ะ เอาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินแล้วกันเราสามารถมีชีวิตเป็นซอมบี้ได้ไหมวะอ๋อนี่ไงพอเราเป็นซอมบี้แล้วเราก็จะแบบแป๊บนึงนะคะรู้สึกเสียงมันแอบดัง เสียง sound มันดังมากเลยแล้วก็เราก็จะมีความอันนี้งั้นถ้าอย่างนั้นเราไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อเราโดนเนเมซิสจัดการเราไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้อง ต่อสู้เนาะเราก็เป็นซอมบี้ไปนี่แหละ เดี๋ยวดูสิ <laughs> ไปหาคนกินกันแต่เรานั่นนั่นนั่นเหยื่อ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 อยู่นั่นเธอ เดี๋ยวเราต้องเดินมาตรงไหนวะเอ้าเขาวิ่งหนีซอมบี้ใช่ไหมเรากินเขาได้ไหมเราแบบว่าไปกัดกินนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปเลยลูกไปเลย ไม่เธอเดินไปไหน เหมือนนางต้องการเดี๋ยวเธอเป็นซอมบี้แล้วเธอจะไปยิงเนเมซิสไม่ได้แล้วนะเอาจริง ขออนุญาตเร่งนิดนึง เธอจะไปยิงเนเมซิสไม่ได้แล้วเอ้าโอ้โหเขาไปกินไปทั่วเลยตอนนี้ ไม่มีใครฆ่าเนเมซิสไงนั่นไงวะนั่น นี่นี่นี่ไปกัดคนนี้เร็ว ไปไปไป เดี๋ยวนะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว ไหนดูเอาสายตาซอมบี้ เอ้ยคนนี้ก็ใกล้เหมือนกันนะเขาเดินไปหาคนนี้ว่ะ ไม่เขากำลังเดินไปที่คนนี้ใช่คนนี้ปะเนี่ย เดินไปไหนล่ะ โอ้อะไรเนี่ยจะเป็นสายแบบเดี๋ยวก่อนนะคะขอลองกัดคนนึงแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยน กินยาจะเป็นสายไล่ยิงอ่ะไม่อยากจะเป็นซอมบี้เนี่ยน้องกระจอกมากเลยน้องไปไหนวะ น้องเดินไปไหนเนี่ย ไม่เอาน้องงั้นไม่กัดคนนั้นละ มันไกลเกิน น้องแบบเป็นซอมบี้ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยมากัดคนนี้แทนมาน้องกลับเข้าบ้านเฉยน้องบอกกูงงนะมึงให้กูไปไหนเนี่ย อ่ะน้องเดินไป คือน้องเดินช้ามากอะแบบเป็นซอมบี้ก็กากอะเป็นคนก็กากอะ คุณดูความเดินดิ เดินอย่างนี้แล้วมันจะกัดใครได้ไหมเนี่ย นี่ไงเขายืนอยู่ตรงนั้นไหนลองสิ เอ้า warp เฉย อุ๊ยโดนตบวะ เขาไม่ให้กัด กัดเขาก็ไม่ได้ เป็นซอมบี้ที่แบบอย่างกาก เอาใหม่เอาใหม่ลูกสู้ๆ อ่ะไหนลองสิ ได้ไหมอ่ะคิดนานจัง ขออนุญาตเร่ง เอ้ากัดไม่ได้น้องหรือว่าแบบเราต้องไปเพิ่มทักษะวะ นางไปกัดใครอ่ะ อันนี้เปลี่ยนเป้าหมายละ หรือว่าเราจะต้องไปขอเรียนรู้จาก เนเมซิส เนี่ยคนนี้ก็กลายเป็นไอ้นี่แล้ว ดูสิ ทักทายมันหน่อย เนเมซิสเธอมาเปลี่ยนฉันให้เป็นซอมบี้นะรู้เปล่า นี่ฉันเป็นซอมบี้เหมือนเธอแล้วเห็นไหม อ่ะเธอเป็นอะไรเธอใจเย็นๆเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเป็นคนแล้วนะเอาเป็นว่าตอนที่ฉันเปลี่ยนเป็นคนเนี่ยนะฉันจะไม่เข้าใกล้เธออ่ะมาที่นี่ เพราะว่าฉันกลัวว่าฉันจะโดนเธอกัดให้กลายเป็นซอมบี้อีกตอนนี้ฉันจะต้องกินยาแล้วนะ นี่ มากินยาหน่อย ก็ประท้วงได้ทั้งที่มีซอมบี้อะเนาะ คนเราอะมา เรียบร้อย ตัดแม่งเลย แต่ก็โดนเขากัดอีกอะ ไม่เป็นไรคิดว่ากลัวไหมล่ะก็ไม่ไปน้องยิงมัน เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว อีเจนี่เหมือนมันเดินมาหาเราวะ วิ่งมาที่นี่วิ่งหนีเจ๊น้องวิ่งสิ เอ้าไอ้นี่คือแบบ ทำไมเธอไม่มีทักษะการรอดชีวิตใดๆอะ แล้วก็คือไปยิงใกล้เขาเนี่ย ฮะ เดี๋ยวแม่งก็โดนกัดอีกวิ่งมานี่ ฉันละเหนื่อยกับซิมฉันละเกิน อะไรของเธอวิ่งหนีมาเออนั่นแหละ มีกระสุนแค่นี้เหรอฆ่าไม่ตายต่างหาก คิดเยอะคิดเยอะเอายิงเขาสิลูก เราไม่ยอมยิงว่ะหรือว่าเราควรไปฆ่าซอมบี้แบบ ซอมบี้ที่ไม่ใช่บอสเนี่ยยิงเจนี่ก่อนดีกว่า ไปยิงคนนี้ดีกว่า ไป น่าจะง่ายกว่า ยิงไหมน่ะ ยิงไหมยังวะดูเหมือนไม่เห็นยิงอะไรเลย เอา อันนี้คืออะไรอะ Air Support อ๋ออันนี้น่าเป็นสูตรแบบว่า คนนี้คืออะไรอะ นั่นไงคนนี้เขายิงแล้วมันอย่างเท่เลยเนี่ยเก่งเหมือนเขาให้ได้เลยดิวิวิเขาดูเนี่ยเขายิงกันตายเลยอะอย่างเจ๋งเอาคนนี้ก็ตายแล้วนี่เหมือนโดนเรายิงปะวะ โอเคยินดีที่ได้รู้จักฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักเธอโหคนนี้แม่งเจ๋งเราต้องไปทำความรู้จักเขาละเราจะต้องไปแนะนำตัวอย่างมิตรภาพ เขาเก่งมากเอาไปไหนแล้วล่ะ เอาคุณอย่าเพิ่งเดินหนี คือซิมเราค่อนข้างจะเอ๋อหน่อยแบบว่าคิดช้านิดนึง สวัสดีค่ะคุณน่ะเก่งมากเลยนะคะคุยกับเขาไปลูก คุยอะไรวะถามลูกเนี่ยคุณแบบว่าเก่งมากเลยฆ่าเนเมซิสได้ด้วยเขาแบบ ทำให้ฉันแบบว่ากลายเป็นซอมบี้จนฉันต้องซื้อยากินนะเนี่ย รู้หรือเปล่า เนี่ยคุณช่วยสอนฉันยิงปืนหน่อยได้ไหมคะนี่ เดี๋ยวฉันจะปล่อยซอมบี้ออกมาอีกนะคะคุณเดี๋ยวฉันจะต้องไปฝึกปืนอาจจะต้องไปฝึกทักษะเขาเนี่ยอันนี้คิดเอาเองทักษะทางการออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ฉันแบบว่า ขออภัยเขาทำไมขออภัยเขาไม่รู้ไปทำอะไรให้เขาไว้นะคะเขาไปเลยเขาเดินหนีเลยคนกากฉันไม่อยากคุยด้วยหรอกนะเขาบอกอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแบบรีวิวซอมบี้แบบที่เรายังไม่เก่งเดี๋ยวเราขอไปฝึกเล่นเยอะๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาแบบเล่นอีกนะทุกคนก็คิดว่าแต่ละเมนูอันนี้ถ้ากดอันนี้มันน่าจะมีแบบนี้เห็นไหมอ๋อเมื่อกี้ที่เรากด broadcast star frequency เนี่ยมันก็คือเหมือนเรียกเนเมซิสออกมาเนาะอันนี้ก็คือสร้าง social event เราอาจจะแบบใช่ถูกต้องเราอาจจะแบบว่า โหดไปอ่ะเหมือนกับแบบเลือกตัวโหดไปอ่ะตอนนี้คือเหมือนกระสุนเราไม่มีแล้วใช่ไหมคือกระสุนนี่ฉันจะต้องซื้อทุกครั้งเลยเหรอคือฉันซื้อทีเดียวแล้วมันหมดเลยเหรอ ฉันมีไรเฟิลแล้วฉันไม่มีกระสุนใช่ไหมกดซื้อมาอีกสองไหนๆก็ไหนๆละ ตอนนี้น้องเป็นอะไรน้องกดจาก ก็เดี๋ยวลองเรียกซอมบี้ดีกว่า คือลองทำ social event ดู เอ้า social event คืออะไรวะ item มารินพิเชษนี่ไง extension ก็คือชาวเมืองเนี่ย เหมือนกับแบบ น่าจะแบบเริ่มมีซอมบี้แพร่พันธุ์แล้วปะ ไหนอะซอมบี้อะ ไหนไหนไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อผุดมาจากพื้นดินเลย หูยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมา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 เดี๋ยวฉันจะเป็นนักล่าซอมบี้ให้ดู อ่ะอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ คือเขาก็ซูมให้นะมันอยู่ตรงไหนวะอ้าวงานเข้าอยู่ตรงไหนวะซอมบี้ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่มา ฉันจะยิงเธอด้วยไรเฟิลมาเลยลูกมา ชินฮารินเร็วๆ เธอต้องเป็นมือปืนระดับเก่งกาจได้แล้ว จะมากากเหมือนเดิมนี่คือไม่ได้นะ เนี่ยเร็วๆยิงยิงโอ้แล้วคือทำไมแกต้องไปยิงใกล้ขนาดนั้น เอื้อ โอ้โห นี่นี่นี่อีกคนนึงอีกคนนึง อ่ะ อ่ะ ไม่วิ่งไปไหนวะ เฮ้ย มันเดินมานั่นน่ะ มานี่เหอะ ไปยิงไปยิง อุ้ย เอาเอาเอา คือแบบอยู่ใกล้ตึกเกินไปนะ เด้งขึ้นไปด้านบน อันนี้อะไรอ่ะ มันมี item ให้เก็บด้วยว่ะ คนนี้เป็นซอมบี้เปล่า คนนี้ไม่ใช่ โอเค มี item ให้เก็บด้วย เอ้า ไม่เห็นนำเข้าช่องเก็บของได้เลย อ๋อ เราไม่มีปืนนี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า เก็บไม่ได้ ลากเข้ากระเป๋าได้ไหมเฮ้ย ฉันเป็นคนยิงหรือว่าเราไม่ใช่คนยิง ลากเลยไหมโอ้ไม่ได้อะไรวะ ใจร้ายอ่ะ ข้างหลัง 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 เอากระสุนหมด ฉันต้องซื้อของก่อนงั้นฉันขอวิ่งหนีมันก่อน วิ่งมาที่นี่ หนีมาหนีมาเร็วๆหนีมาหนีมาหนีมา โอเค อ๋อเขามีอีเวนท์ให้เราทำด้วยนี่หว่า ให้ยิงซอมบี้อ่ะเพิ่งเห็นนะคะมัวแต่แบบเห็นซอมบี้เดี๋ยวขอซื้อของก่อน ซื้อกระสุนใช้ไรเฟิลแล้วกันเนาะดูแบบ เพราะว่าเรามีไรเฟิลเราเป็นอ่ะอันนี้ไม่น่าแรงอ่ะ handgun เนี่ย shotgun ไหมแบบกระสุน shotgun น่ะซื้อมาห้าอันเลย ไรเฟิล1 2 3 4 5เหมือนแบบเผื่อเราต้องยิงเยอะ แล้วก็ต้องเตือนผู้รอดชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็รักษาซอมบี้ว่ะ งั้นขอยิงให้หมดก่อน ดู feeling นางสิ เอ้ยมันแดกใครนั่นน่ะ เอ้านั่น มันก็กว่านางจะ เอ้า นางไม่ยิงอ่ะ นางเป็นคนขี้ขลาดเหรอ หรือว่ายิงไม่โดนหรือว่าอะไรยังไง หรือนางใช้ไม่เป็นวะ อ่ะไรเฟิลอะยิงดิ หรือว่านางใช้ปืนนั้นไม่เป็น shotgun สงสัยนางใช้ไม่เป็นแน่เลย เนี่ยแล้วคือความน่าเสียดายคือหรือว่าเราต้องอ้างสิทธิ์ก่อนวะ แล้วก็คือยืนหน้าซอมบี้นี่แหละเนาะ คนนี้เราช่วยเขาได้ไหม แบบว่าให้ยาเขากินอะ เดี๋ยว ฉันต้องซื้อยาซะแหละ ซื้อยาเพิ่มเยอะๆ เพราะว่าเรามี quest ที่จะต้องเตือนผู้รอดชีวิตแล้วก็ซื้อยาแบบเหมือนรักษาซอมบี้ สองอันเลย เดี๋ยวก่อนก่อนหน้านั้นนะคะ เราสามารถรักษาคนนี้ได้ไหมเดี๋ยวขอลองก่อน เหมือนกับว่าพอกลายเป็นซอมบี้แล้ว เนี่ยมันก็มีคำสั่งนะ ไม่ใช่ว่ะ นี่นี่เห็นไหมใช้ยา เดี๋ยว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 ก่อนช่วยอากิระเนี่ย เก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอยู่ข้างหลัง ขอลองด้วย handgun อีกรอบเหมือนแบบ พอใช้ปุ่ม ไอ้นี่น้องไม่ยอมยิงอ่ะเด้งขึ้นมาละ เอ้า ลูกฉันอยู่ไหน ฉันอยู่ใกล้ๆตึกนี่มันลำบากจริง นี่ไง ตายไหมวะนั่นอุ้ยไม่ตาย ต้องใช้ไรเฟิล เอ้าตายอยู่นี่ อ้าวแล้วคนนี้เราจะรักษาเขาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสิ เนี่ยนะลองสิ มันไปรักษาคนนั้นนะอากิระอะไรเงี้ย รักษายังไงรักษายังวะ คนนี้คือตายปะ เนี่ยคนนั้นหายละอะช่วยคนนี้ด้วย เมื่อกี้อ๋อเหมือนกับว่าถ้าเราใช้ปืนแบบเล็กๆอย่างเงี้ยอย่าง handgun ยิงเนี่ยเขาจะไม่ตายเหมือนไรเฟิลแล้วเราก็เหมือนแบบให้เขาหยุดแล้วเราก็ใช้ยารักษาเขาได้ปะ รักษาเขาสิลูก อ้าวหายแล้วเห็นไหมหายยังไม่เขายังเป็นซอมบี้อยู่นั่นน่ะ เอ้าโดนกัดเหรอ คือเราจะไปใช้ยารักษาเขาว่า โอ้ยคือเหมือนว่าจะไปใช้ยารักษาแต่ว่าโดนกัดแทนปะเนี่ย เนี่ยดูดิเป็นแผล เดี๋ยวต้องกลายเป็นซอมบี้แน่เลย ใช้ยารักษาเขาได้ไหม เราไม่อยากยิงเขาอ้าวทำไมคนนี้กลายเป็นซอมบี้ใหม่ล่ะ โอ้โหนี่คือสู้ชีวิตที่สุดอะ น้องบอกกูนี่คือโคตรสู้ชีวิตเลย แบบ อากิระเป็นอีกแล้วเหรอ น้องบอกกูสู้ชีวิตแบบหนักมากนะ ฉันพยายามที่จะแบบรักษาทุกคน ยิงแม่งเลยลูก ไหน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 ละ เอาโดนแดกก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งมานี้ดีกว่า งานหยาบละ น้องบอกกูเป็นซอมบี้หลายรอบแล้วนะ ฉันทำแบบ อีเวนต์ไม่เสร็จสักที มึงจะมาแดกอะไรกูล่ะ เนอะเป็นซอมบี้เหมือนกัน ยิงเพื่อนไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร มียา มียา คนโกงเขาก็ใช้ชีวิตอย่างนี้กันเอาหมดอีกสเปรย์นี่ใช้ไงวะ มันต้องใช้กับคนที่ไม่เป็นซอมบี้ เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นซอมบี้ไฮเทค เดี๋ยวฉันจะต้องซื้อ item แบบ ยารักษาซอมบี้ ซื้อมาเลย5 ขวด อันดับแรกฉันต้องรักษาตัวเองก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันจะยิงเราอะไอ้นี่มันคนที่เราตั้งใจจะจีบอะยิงกูอีก อ่ะแล้วฉันก็ลุกขึ้นมาใหม่ อ่ะกินยาสิลูก ไม่ต้องไปกัดคนอื่นเขา น้องอยากจะกัดว่ะน้องมีปัญญากัดเขาไหมล่ะเอาดีๆ อยู่ไหนล่ะ ทำไมคนอื่นเขาสู้ซอมบี้ได้อะ เนี่ยอันนี้จะไล่กัดเขาไปเรื่อยเลยเนี่ย อ่ะแล้วไปกินยาตอนไหนวะนั่น อ๋อ ไม่ได้กินนี่นะเอายาทาตรงแผลเนาะ แล้วก็ไม่บิดใครละ ทีนี้ก็จะต้องไปทำ quest ที่แบบว่าเขาบอกว่าให้เตือนผู้รอดชีวิตนะคะ ให้ระวังซอมบี้ อยากรู้ว่าถ้าทำ quest เสร็จจะได้อะไร มาเตือนคนนี้ดีกว่า นี่ มาเตือนพนักงานขายของ เป็นคนที่คิดช้าทำช้ามาก เป็นคนเฉยนะเราเนี่ย ไอเอะอะก็มือถือมาเล่นนี่ไม่ดูสถานการณ์บ้านเมืองเลย เอาดีๆ เอาไปไหนละถึงไหนละ เธอมีซอมบี้ เธอต้องหนีไปนะ ฉันติดมา2 รอบแล้วฉันโคตรเจ๋งเลย อ่ะคนนี้ล่ะ คนนี้เขาเป็นมือล่าซอมบี้อยู่แล้วนี่หว่า จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเตือนเขาก็ได้ไหม อ่ะเตือนเขาแล้วกัน เธอมีซอมบี้ ไปไล่ยิงเขาเร็ว โอ้ยได้ฉันน่ะมือเซียน ไม่ต้องห่วงอ่ะทำไม quest ไม่ขึ้นวะ มันไม่ใช่อีเวนต์ไม่สำเร็จวะ หรือยังไง ฉันควรจะต้องเตือนใคร เตือนผิดคนเหรอ เจนี่ก็ได้ เดี๋ยวขอชี้ด้วย เมื่อกี้มันเหมือนจะขึ้นว่าอะไรสักอย่าง ซอมบี้ อ่ะเตือนคนนี้ดูดิ ทำไมอ่ะทำไม quest ไม่สำเร็จอ่ะ ไปเตือนเจนั่นเร็วไป เธอมีซอมบี้ เธอมีซอมบี้หรือว่าเราต้องเตือนคนที่แบบว่ากำลังจะโดนกัดนะ ยังไง ก็เตือนแล้วอ่ะ ทำไมไม่ผ่าน หรือยังไง หาก่อน หาซอมบี้ก่อน หรือว่าต้องไปเตือนคนที่แบบว่า อยู่ใกล้ๆซอมบี้ ซอมบี้หายไปหมดแล้วเฮ้ยนี่มีนี่ตัวหนึ่ง ยิงเล่นเดี๋ยว ฉันขอยิงเธอหน่อยนะ วันหนึ่งฉันก็คงจะเก่งขึ้น ไปเร็ว ไปยิงคนนั้นเร็ว บทจะวิ่งเนี่ยคือแบบ เมื่อกี้เหมือนก็เจอซอมบี้แป๊บๆป๊าบไรเฟิลนี่คือเป็นอะไรที่โหดสุดละ คำถามคือแบบเก็บไม่ได้อะของอะเก็บ item ไม่ได้อะ นู่นก็ซอมบี้นี่หว่า เก็บได้แล้วนี่ อ๋อ นี่ผุดขึ้นมาใหม่ผุดขึ้นมาใหม่ นี่ต้องไปเตือนอ๋อนี่ซอมบี้นี่หว่า คนนั้นก็ซอมบี้ อันนี้ก็คือทำอะไรดี เนี่ยขอลอง shotgun อีกรอบหนึ่งมันยิง shotgun ไปไม่เคยช่วยได้เลย โดนแดกตลอดป้าบอย่างแรงเอาดี สายโหด อ่ะไรเฟิล ฉันจะไล่ยิงไปให้ทั่วๆเลย วันหนึ่งฉันก็จะเก่งขึ้นเมื่อฉันฝึกบ่อยๆ แล้วคือการเข้าไปยิงเขาแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย เนาะ ก็เนาะ คือก็แบบ เถื่อนไปนะ จัดการจัดการ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผุดจากดิน นี่เราต้องไปเตือนคนนั้นแน่เลย มายิงคนนี้เสร็จแล้วก็มาเตือนคนนี้ ว่ามันมีซอมบี้นะ ไปเตือนเขา มันอยู่ใกล้ตึกก็จะลำบากหน่อย น่าจะผ่านแล้วนะเขาอยู่ใกล้ๆซอมบี้เลยอะ เจ๊มันมีซอมบี้อะ เจ๊ควรจะกลับบ้านไปนะถ้าเจ๊ไม่มีปืน เจ๊บอกขอบคุณมากจ้ะอีหนูน้อย เดี๋ยวนะขยับกล้องมากไม่ได้เดี๋ยวขึ้นตึกตลอดเลย มันก็เป็นผู้คุยปกติแล้วนี่ Event time จะหมดแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว event time สำเร็จได้รับเหรียญก็คือ เป็นได้นิสัยก็คือได้ที zombie hunter มานะคะ เออแล้วมันทำอะไรได้วะ ก็คือเขาจะไม่กลัวซอมบี้อีกเนาะแล้วก็แบบเป็นแบบ survival ที่แบบเก่งขึ้นแล้วก็ น่าจะมีทักษะทางการยิงที่แบบเซียนขึ้นเหมือนตอนแรกที่เรายิงไม่เก่งเนี่ยเพราะว่าเราไอ้นี่หรือเปล่า เราแบบไม่ได้แบบ อันนี้อะไรวะ เราแบบ ไม่มีทักษะ โอเคได้ฉันยังไม่มีอะไรต้องการคุยกับเธอ ก็ เดี๋ยวฉันต้องมาเก็บ item ก่อนนะคะ คือเมื่อกี้ที่โง่คือมันต้องใช้คำว่าอ้างสิทธิ์เนาะเพราะเป็นของตกนี้ ก็แบบ เนี่ยน้องก็จะเก็บได้ ใดๆคือตอนนี้ชินฮารินบอกชีวิตฉันไม่ไหวแล้วไม่เห็นเก็บวะเก็บดิ เขาบอกไม่ไหวแล้วนะฉันต้องพักผ่อนแล้วนะคะ ไปกลับบ้าน ก็หิวจัดๆเลยละสิเธอ เข้าห้องน้ำก่อนไหม เดี๋ยวให้มาเข้าห้องน้ำก่อน ไปเอ้าไปไหนล่ะ อ๋อสนใจหิมะมีหิมะตกเข้าห้องน้ำไป เลย ซูมหน่อยซูมหน่อย อ๋ออันนี้ก็คือเรามีแบบว่าเวอร์ชันที่เป็น Go to School ด้วยนะคะไหนๆก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะรีวิว Go to School ให้ด้วยละกันเดี๋ยวพาไปโรงเรียนเนาะมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอัดเป็นคลิปหน้านะอันนี้ก็ซอมบี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละทุกคนบ๊ายบาย